ถูกแล้ว ถูกแล้ว
นางรำของเราจะหันหน้าไปด้านไหนเราก็เก่งทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ
ถูกแล้ว ถูกแล้วอาจารย์
ยิ้มใส่กรรมการเลยครับ เราเรียกคะแนนจากกรรมการเลยนะครับ
อ๋อ
พอแล้ว ชื่อชุดการแสดงเซิ้งบั้งไฟ
การแสดงชุดที่ 2 นะคะ ในชุดการแสดงเซิ้งบั้งไฟนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้ ณ บัดนี้ค่ะ